พายางเบิ่งสวน สวนมะนาว สวนหลังบ้าน โอ้ย สวนหลังบ้านเรา เดี๋ยวจะพาไปดู ผมมัน ตอนต้นมะ ระกอ ตอนต้นมะละกอ จะทำเป็นมะละกอต้นเตี้ย เจ้าน้ำมาลดมัน ประมาณสักสี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสามวัน กะเดือนหนึ่งนะ ออกราก เราก็ตัดไปปลูก เป็นมะละกอเตี้ย มะละกอลูกต้นนี้ลูกไม่ดก แต่ผมจะตัดลงให้มันตอนลงให้มันดกๆ มีอะไรบ้าง ชะอม ชะพู อันนี้ถ้าจะเป็นมะนาว มะนาวใหญ่หรือส้มโอนี่ มีต้นลิ้นกี ตะไคร้ ต้นขนุน มะม่วง เดี๋ยวพาดูฝัก ผมเห็นวันนั้น ลูกใหญ่ ฝักแก้วลูกใหญ่นะครับ โอ้โห ลูกใหญ่มากเลย ดูครับ ทั้งสวนมีสองลูก ผมปลูกกันมะละกอไว้ สองลูกครับ ลูกใหญ่ อันนี้จะเป็นต้น ต้นอะไรที่เขาไปดอง ที่เขาไปดองในต้นอะไรวะ ผักกุม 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 ต้นมะเขือ ลูกไม่ค่อยมีมะละกอ นงปลูกในลูกไม่ค่อยมี ตะเภา ตะเภาหรือกะเพรา ดูมะนาว ดกมาก ลูกดกมากเลยมะนาว ดูบนหลังคา ยังไม่มีน้ำ เยอะ ยังไม่แก่ นี่เป็นกระทราย ผมปลูกไว้เต็มแต่ก่อนนะเต็มไม่ได้ขุดสักที เดี๋ยวผมจะขุดดู อุ้ยยุงเยอะขนาด ยุงเยอะมากเลย อันนี้ต้นอะไรเนี่ย เกาลักใช่ไหมเนี่ย โอ้ต้นเกาลัก ต้นใหญ่ละ นี่เป็นสวนหลังบ้านครับ สวนหลังบ้าน เนี่ยผักชีไปเรื่อย แต่ก่อนผมยังไม่ทำหน้าบ้านเนาะ ผมมาซื้อบ้านหลังนี้ใหม่ๆอยู่หน้าบ้านผมเต็ม เยอะขนาดนี้ผม ถางเอาจอบมาถางถากออกถากทิ้ง เยอะเกิน เห็นว่าในบ้านนี่เต็มไปหมดเลยมันออกไปไหนไม่ได้แล้วมันต้นแก่แล้วมัน แห้งเป็นเม็ดแล้วก็แตกออก มันขยายพันธุ์ เต็มเลย แต่เดี๋ยวนี้อยู่หลังบ้านนี่พอได้กิน มันก็เยอะอยู่นะนะ หมดใช่หมดแล้วแถวนี้ ใบกะเพรา ลูกมะนาว มีน้ำแล้วรุ่นนี้มีน้ำแล้วเนี่ย รุ่นนี้ เยอะขนาดนะว่ามีเยอะนะ ลูกดกด้วย อืมรุ่นนี้ก็มีน้ำแล้วเนี่ย ผมเอาไม้ ดันไว้เนี่ยกลัวมันหักเยอะเกิน โอ้ยยุงเยอะ ต้นพริก ภาพรวมในสวนหลังบ้าน